จำไว้ จำคำพูดกูไว้
สวัสดีครับ
กูจะไปจบที่ที่แบบโดนแดง อะไรวะเนี่ย อ่ะหนึ่งสามต้องโทรแล้วหนึ่งอีนาอีนาหนีทำไมไม่ตาย
แม่งบินเข้าไปแล้วแม่งโดนคออ่ะมันโดนมีน้าจับอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาเราก็แอบเข้าห้อง pjy ได้แล้วนะครับ เราจะเล่นอะไรดี เอาอะไรป่วนๆดีพิกซี่ป่าอย่างนี้ได้ป่ะจะโดนด่าป่ะเนี่ยผมจะโดนด่าเปล่า ใครจะป่าวะเดี๋ยวนะพี่เพชรน่าจะป่าหรือเปล่า พี่เพชรป่าเหรอครับแกล้งถามก่อน นี่สวัสดีครับพี่เพชรอยากได้ยินเสียงจัง
We will create a new world with our own hands.
ใครเนี่ยคุณคือใครเนี่ยเราเล่นลอริออน อ่าเดี๋ยวท้าย stream เจอกัน ท้าย stream ไปเล่นลอริออนดีกว่า
สวัสดีครับ
ท้าย stream ไปเล่นลอริออนดีกว่าคิดถึงเฮ้ยเอาดิเอาดิ ดิเอาดิ เฮ้ยมันเข้ามาใหม่อ่ะ เฮีย มันเลงกู มันเลงกูคิววินวอล์กยังกูดาวไม่เสร็จ แม่งมาแล้วไอ้สัส
ผมเอ็มนะเกมนี้ผมจอง
แค่นี้ตูเลนก็หล่อเท่มากแล้วนะต้องไปรับหนึ่ง
อะไรวะพี่เพชรไม่ตอบเลยว่า
แม่งไหลยีนามาเจอกูทั้งสับไม่พักเลย อย่าให้ฉันมีวินวอล์กนะแค้นนี้กูชำระแน่นอนฟอเรนจำไว้ จำคำพูดกูไว้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วอลไฮ ไอดีนี้ไอ้นี่โอเคถุงมือสามชิ้นถูกต้อง ถ้าถุงมือสี่ชิ้นมันจะเยอะเกินไป
Trust. Onward.
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เชื่อมารผจญเยอะจังเลยวะ ปะโธ่ มันเป็นศึกแห่งการดวลกันระหว่างลิงวัดหนังกับ florentino นะ
พี่เพชรไม่ตอบเราเลยว่ะ
โซนลึกเอาป้อมขวาก่อนก็ได้นะ ป้อมเพื่อน ปั๊บปั๊บมาจ้า
We will create a new world with our own hands.
มันเอา มันเอา เมื่อไหร่กูจะเมื่อไหร่กูจะเล่นกับเขาวะเนี่ยอะ เล่นกันสนุกเลยนะ อะเอลสู่ เอ ไอ เล่นกันสนุกเลย อืมกูมาไม่เคยทันเลย อะ
มือ
ลาก่อน นี่คือศพแรกที่นายจะต้องโดนฟอร์เรนคุง และนายจะต้องโดนไปแบบนี้จนกว่านายจะตายครบสิบสองตัว ในเกมนี้ขอให้คำปฏิญาณ เนี่ยมันอ่านคำทำนายกูวันนี้ว่าแบบว่า
สวัสดีครับ
กูจะไปจบที่ ที่แบบโดนแวนยิง
There is no
กูอยากจะทำกูอยากจะช่วยมึงให้มันสมดุลจัง
ไม่ต้องช่วย
อยากจะช่วยมึงจัง ฟิกเกอร์ my gosh
รวมตัว
เขาเรียกทำไมอ่ะยีน่า เขาเรียกเราทำไม
พี่นำเอาเกินนี่
Is a luxury we can't afford.
แม่งดักฟอร์เรนเห รอ ดักฟอร์เรนไม่ฟังกูอยากเล่นฟอร์เรนบ้างอ่ะเพื่อนปล่อยปล่อยมันหลุดมาบ้างดิ
Okay.
เนี่ยมันเยอะไปว่ะไอ้สัส <laughs> มันเยอะไปว่ะ สี่ตัวเลย อันละติมุงตำไปจะมันตันตี สวย
ว่าอยู่ก่อน
สมดุลสมดุลที่ถูกต้อง เฮ้ยกูว่าแล้วไงล่ะ
เดี๋ยวมัน เอาอุ๊ย
อย่า กลับบ้านกลับบ้านละ ไม่อยู่ละ แค่โลกโลกใบนี้แม่งโหดร้ายกูเกินไป โลกใบนี้โหดร้ายกูเกินไป อะไรวะเนี่ย เชี่ยมีแวนมาดักในพุ่มด้วย ทำไมมึงไม่ตั้งใจฟาร์มวะแวนสัตว์ ดักแต่กู
โอ้
ไอดีคอมสองนะเกมหน้าเข้ามาเลยนะกูไม่ไหวแล้ว
ยแมน
พอไปวัดไปวาได้มุ้ยมันต้องเป็นใครปลอมตัวมาแน่ๆเลยว่ะไอยีนาคุงเนี่ยเนี่ยแม่งต้องสักคนหนึ่งอะ
ใช่วะ
ชัวร์เลย ใครวะไอ้
I'm ready to fight.
ไอ้สภาพโฟเรนคือแบบโดนกดแบบไม่เกิด
ออกมาแล้ว
ใจเย็น มึงไม่ใจเย็นกับมึงฟอร์เรน
Once a
ติดเดี๋ยวบัฟว่ะ ขอไปรันบัฟแป๊บ
เฮ้ยไม่ไม่น่าตายเลยผมบอกของผิด
วันนี้ขอหนึ่งบาแลกได้ไหม ได้ได้ได้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
กี่วิอ่ะ
An ally has been defeated.
มึงถามวีล่าหรือถามกู
มึงเมื่อกี้
ถามวีล่าหรือถามกูถามก่อนเดี๋ยวกูออกเป็นริวทูแล้วกูออกทอยดีกว่า
Your team has destroyed a
แวนแม่งจ้องเล่นกู
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
มันโดนยีนากูดักก่อนแล้วล่ะฟอร์เรนออกของยังไงบ้างอ่ะโอเคออกของปกติ หวานฉ่ำเลยหวานฉ่ำหวานฉ่ำเลยอย่างงี้ ยีนาหนึ่งสามต้องโทรแล้วหนึ่งยีนายีนาหนีทำไมไม่ตามแล้วเอาเลยเออเออสอนอยู่เออเอาดิสอนอยู่เออเอาดิเออ เออ เออสวย ต้องอย่างนั้น
Always prepare for the worst.
ป้อมยังสะอาดอยู่เลย เยี่ยยกสวยจัด
There is no place here for you.
ว่ากูหนึ่งหนึ่งกับแวนใครจะชนะวะ เหี้ย ถ้าช็อตเมื่อกี้กูว่าแวนไอ้เหี้ย ช็อตเมื่อกี้นะ โปรปิวอะ เดียวแบบฟันโยกเลย
รวมตัว
เดี๋ยวกูไปช่วยตรงดาร์กไปช่วยไปช่วย อาราติมุงตัมไปอามาจานัมบันตีลาติมุงดาโก กูสาร้องเพลงให้เลยนะ ตีไม่ทันแน่ๆเลย หาดักฟอร์เรนเดียว
Always an enemy.
มีคนติดกับ มีคนติดกับอย่างนั้นหรือ คิตติคิตติคาปูชิโน่
For the cause.
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เหลือไว้หนึ่งคนนะ
There is no
เราให้โอเลี้ยงเขาแก้วหนึ่ง
for you.
เอาป้อมกลางก่อนครับเอาป้อมกลางแล้วก็ให้ให้โอมากันบ้านไป เอาป้อมกลางให้โอมากันบ้านไปเราค่อยมาจบวอหน้า ใครทำนายตายขนาดนี้ <laughs> ดีนะ
We
ก้าวสวย เออไม่รู้ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรไม่รู้แต่กูแค่รู้เนื้อเพลง <laughs> แล้วเปิดเพลงคาปูชิโน่อะ
โอ้ยตายเล
เข้าใจป่ะฟอร์เรนคุง
ย
โอ้ยโอ้ยกูจะตุยไปนะ
For the cause.
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
โอ้ตันนานจัด
<laughs> คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ ไหน dark เราวะอ๋อกูยังไม่ได้ปล่อย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ไอ้เชี่ย dark แว้นเนี่ย dark แว้นโอ้ โอ้ย เจโต้เจโต้เอาเอาเอามันแสดงว่ามันไปเปิดเพลงหญิงลีมาแล้วโอ้เจโต้ Oh my gosh ตึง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 เฮียฟิกออกเลยสัส ตึงตึง เออเออมาดิ เอาดิ ตึงตึง
พี่เพชรครับผมโหดปะครับพี่เพชร
โอ้อ่ะให้โอเลี้ยงให้เขาอีกแก้วแล้วกัน
ผมผมโหดปะครับพี่เพชร
อีกแก้วอีกแก้วอีกแก้วเสียงนี้มันเสียงนี้มัน
ผมโหดปะพี่เพชร ผมโหดปะครับ
เชี่ย เสียงนี้มันต้องเป็นเพจนี่แน่ๆเลยว่ะฟูฟูเป็นชื่อของแมว
ใช่เหรอ
เสียงน่ารักขนาดนี้ต้องเป็นเพจนั้นแน่ๆเลยเฮ้ย
เสียงเสียงน่ารักเปล่าเสียงน่ารักเปล่า
โอ้เสียงน่ารักมากเลยครับแบบโอ้ taste ดีมากเลยอ่ะเออ
จีบได้นะคะจีบได้นะ
โอ้ยเพจ
สอดสอด
อันนี้สตรีมเมอร์สาวเพจไหนครับเนี่ยต้องแจก ไอ จี แล้วครับจังหวะนี้ ยีนาคุง
ไม่ได้เฉิดฉายแล้วว่ะ
ยังแม่งจุกเก่งว่ะ ไอ้มันจุกเก่งจัดโอ๊ย ไม่นะ ไม่นะ เฮียน่าสงสารช่วยไอ้สัตว์กูตีไม่เข้าไม่มีตัดเลือดไม่มีดูดเลือดโอเค
นี่นะครับนี่ตัวตัวตึงตัวตึงตัวโหดโคตรโหดเลย นี่น่าโหดจริงเลย
ตัวตึงมากเลยครับโอ้โห เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
นี่น่าโหดปะ
น่ารักมากเลยครับ โอ้โห
ดูดูพี่
เปิดเพลงหญิงลีป่ะครับเนี่ย
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
เปิดเปิดเพลงอกเปิดเปิดเพลงเปิดอกค่ะเปิดอกของจ้าสยามอะค่ะ
เปิดเปิดเพลง เปิดอ๋อเปิดอก
ใช่ หนูหนูดูพี่ทุกวันเลยที่ท่าน้ำอ่ะหนูหนูเราดูพี่ทุกวันที่ท่าน้ำ
อ๋อ ไอ้เหี้ย เสียงเสียงธรรมดาเถอะไอ้สัตว์
ผมโหดป่ะพี่
ถ้าน้ำนี่คืออะไรครับหน้าบ้านหรือเปล่าฮะเออ
ผมโหดป่ะไอ้นี่มันโหดเกินไปอ่ะไอ้นี่มันเอส
เออมันมันมันแอคเกินว่ะยีนาอะไรวะโอ้
ไปนะคะบ๊ายบายครับพี่เพชรสุดหล่อ
เนี่ยฟอร์เรนเขาร้องหมดแล้วนะเล่นเขาเยอะเกิน มินิทีมาป่วนว่ะทุกคน กูว่าแล้วแม่งต้องมีแม่งต้องเป็นใครสักคนแน่ๆ